สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวรถเกี่ยวคูโบต้าทุกท่านทุกคนเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาอัปเดตเนาะครับ เป็นชุดแต่งตู้เบาเนาะครับ ยกฝาตู้สองนิ้วเนาะครับ ติดตั้งกับรถเกี่ยวคูโบต้าเนาะครับ ทุกรุ่นเนาะครับ ผมรับทำทุกรุ่นเนาะครับ ผมสิมาอัปเดตปีสองพันยี่สิบสองเนาะครับ ก็หลังจากปีใหม่แล้วเนาะครับ ว่าชุดปีสองพันยี่สิบสองมีหยังแหน่เนาะครับ มีหยังเปลี่ยนแปลงไปแหน่เนาะครับ ขั้นแรกนะครับ เหล็กกล่องก็ จากเคยใส่มิลห้าเนาะครับ ผมก็อัพเป็น สองมิลเนาะครับ ราคาก็สูงครับเหล็กปีนี้ครับ แต่ผมก็สู้คือเก่าครับ เพื่อความ ทนทานมั่นคงเนาะครับ เหล็กแผ่นในเนาะครับ ผมก็ใส่เป็นเหล็กแบนเนาะครับ หนาสี่มิลเนาะครับ เหล็กแบนหนาสี่มิลครับ สีก็เป็นสี คล้ายๆสีเดิมของโรงงานเนาะครับ สีโครงของรถเกี่ยวเนาะครับ เพื่อสิให้เนียนเนาะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น ชุดยกฝาตู้ของ ดี ซี เจ็ดสิบ เนาะครับ สองชุดนะครับ จัดส่งอุบลเนาะครับ สองชุดนี้ ก็เป็นชุดที่สองกับชุดที่สามของปีเนาะครับ ของปีสองพันยี่สิบสองครับ แล้วก็ตัวรองเนาะครับ ตัวรองจากเคยใส่เป็นเหล็กกล่องเนาะครับ ตอนนี้ใส่เป็นเหล็กซี่เนาะครับ แข็งแรงมั่นคงครับ ตัวรองฝาตู้เนาะครับ ยกขึ้นสองนิ้วเราก็ต้องรองขึ้นสองนิ้วเนาะครับ ตัวขันน็อต ยึดฝาครับ ก็จะเป็นเหล็กตัวซี่เนาะครับ ชุดหนึ่งก็สิมีน็อตแถมให้หกตัวเนาะครับ เพื่อที่ ขันยึดฝาตู้กับตัวรองเนาะครับ เพราะว่าน็อตเดิมมันสั้นเนาะครับ เรายกขึ้นสองนิ้วก็ต้องเปลี่ยนน็อตใหม่เนาะครับ ก็มีน็อตเป็นน็อต ขาวเนาะครับ พร้อมกับแหวนครับ แหวนหกตัวครับ ก็เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งงานเนาะครับ งานของผมก็ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้งานบ่เร่งเนาะครับ ก็สิเนียนจักหน่อยครับ แต่ ช่วงงานเกี่ยวข้าวเร่งๆ ก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเนาะครับ งานของผมมีรับประกันเนาะครับ รับประกันสองฤดูกาลเนาะครับ ใครที่สั่งของผมไปปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ผมรับประกันเนาะครับ รับประกันสองปีเนาะครับ สองฤดูกาลเนาะครับ ถ้า แตกถ้าขาดถ้าฉีกขาดก็ส่งมาซ่อมได้เนาะครับ กับที่หลายคนถามมาเนาะครับว่าผมอยู่จังหวัดไหนเนาะครับ ผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับ อยู่บ้านกุดข้องอำเภอดอนจานเนาะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถ้า ใครสะดวกหรือว่าอยู่ใกล้เคียงเนาะครับสะดวกมารับเองก็ อู่ผมก็อยู่ติดถนนสี่เลนเนาะครับ อยู่ติดถนนสี่เลนกาฬสินธุ์มุกดาหารเนาะครับ ถ้าไผเคยมาก็ สิรู้เนาะครับถนนสี่เลนกาฬสินธุ์มุกดาหารเนาะครับ สามารถมารับเองได้เนาะครับถ้าสนใจครับ สั่งทำไว้แล้วก็มารับเองได้ครับ ก็สิบ่ได้เสียค่าส่งเนาะครับ ถ้าผ่านมาทางนี้ ก็มารับเองได้ครับ ชุดยกฝาตู้เนาะครับสั่งไปแล้วก็ สามารถประกอบได้เลยเนาะครับ เพียงแค่เอาน็อตไปกลึงเนาะครับ เพียงแค่เอาน็อต น็อตขันฝาเนาะครับ ของเจ็ดสิบก็สิมีน็อตขันฝาสามตัวเนาะครับ ของร้อยห้าก็สิมีห้าตัวครับ ของเก้าสามก็สี่ตัวเนาะครับ ก็เอาไปกลึงขึ้นสองนิ้วเนาะครับ กลึงขึ้นมาส่ำนี้เนาะครับ เพราะว่าเรายกฝาขึ้นก็ต้อง กลึงขึ้นเนาะครับเพื่อที่ขันลง รูนี้เนาะครับ นี่ครับ เพื่อจะขันลงเนาะครับ ครับผม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ